อันนี้
คือ
ใช่ครับ
ปิงบวม
ปิงบวมใหญ่
ขั้วสาก
อันนี้แข็งอันนี้นี่แข็งเต็มที่เลยครับคือมันมีนิ่ม
อ๋อนี่เราจับเราก็แบบ
ใช่ถ้ามันยังแบบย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 บอย่างนี้ไม่ได้ครับอันนี้แข็งเต็มที่
อืม
ผิวสากนี่อันนี้ชัดมาก
อันนี้ อันนี้เห็นชัดอ่ะบือ
เนี่ย
โอ้ยหักแล้วแรงไป
อุ้ยเนี่ย อันนี้เนี่ยมันจะเห็นไหมครับตรงปลายหนามเนี่ย
ปลายมันแห้ง
กรอบเลยครับเนี่ยถ้าหักบีบีเนี่ยอันนี้นี่เต็มที่แล้วครับอันนี้กำลังเลย
ม อืม
แล้วก็นี่ เริ่มสนุก <laughs> เนี่ยมันจะยืดหยุ่น
อืม
แล้วก็เนี่ยร่องอันนี้อย่างอันนี้อย่างนิดๆนะ
นี่ก็คือตรงนี้มันจะเห็นชัดว่ามันเป็น
จะเห็นเป็นร่องเลยครับ ภูร่องเลย
ดูร่องมันจะเข้ม
แล้วก็ขออนุญาตพิสูจน์กลิ่น อันนี้ยังกลิ่นไม่เท่าไหร่
อืม
แต่ถ้ากลิ่นมานิดๆเนี่ยแจ๋วเลยครับถ้าคนที่แบบกินแบบ อันนี้ก็พอได้แล้วครับเนี่ยดูจากหนามคั่ว
ก็ตัดไปก็ไม่น่าจะเกิน3 วันสุก
ไม่เกิน3 วัน <laughs> อันนี้ไม่เกิน3
อืม
วันแน่นอนเพราะมันแห้งเต็มที่เลยครับอันนี้ <laughs> ตรงอื่นมันยังแค่นิดๆใช่ไหมครับแต่เนี้ยหนามนี่แห้งเต็มที่เลย
อืม อืม
เนี่ยร่องก็ชัดร่องลึกชัด
คำว่าร่องบางคนอาจจะไม่เข้าใจถ้าเทียบสีเนี่ยอันนี้มันจะเขียวอันนี้มันจะน้ำตาลถ้ามองเนี่ยมันจะชัดเลย
แต่เนี้ย ใช่ เนี่ยเห็นเป็นภูร่องเลยครับนี่
ใช่ไหมคะเนี่ยภูร่องสีน้ำตาล
โอ้โหเนี่ย ต้นนี้มองไกลๆเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยด้านบน
ใช่ใช่
เห็นชัดแกะง่ายด้วยอย่างเงี้ย <laughs> แกะง่ายด้วยอย่างเงี้ย
อ๋อ บางทีภูร่องก็ดูแบบ
ครับ
บางลูกเราดูแล้วไม่ชัดอันนี้มันจะเห็นเลยแบ่งเป็นภูภูภูโดยร่องตรงกลางมันจะเป็นสีเข้มเนาะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
แบบหนามมันชนกันแล้วสีมันเข้มมันก็เลยจะเข้มมาอย่างนี้
อย่างเงี้ย ชาวสวนได้แบบพอดีเลยล่ะไม่เสียชื่อสวนเราด้วย
อืม
<laughs> บางทีตัดไปอ่อนเนี่ยโหเราใจเขาใจเราครับ
ใช่
เราไปซื้อกินนะ
ลูกหนึ่งมันแพง
โอ้แต่ก่อนไปสุราษฎร์ที่ยังไม่ได้มาทำทุเรียนตอนสมัยหนุ่มๆนะครับ ซื้อมากี่ลูกไม่ได้กินสักลูกเลย
ใช่ใช่
แล้ว
ไม่ได้กินไม่เคยได้กินเลย
แม่ค้าบอกไงรู้ไหม ถ้ามันอ่อนเอามาคืนนะ
แล้วใครจะมา
สุราษฎร์กลับพิโลกครับ <laughs> 6 ลูกกินไม่ได้เลยตอนนั้นซื้อไปทั้งฝากคนอื่นด้วยอะไรด้วย แต่มาทำทุเรียนเนี่ยแหละถึงรู้ว่าเลยแบ่งปันวิธีการดูกันนิดนึงนะครับ เบื้องต้นนะเราต้องใช้ประสบการณ์ของเราอีกทีนึง